ละครชีวิตรักแม่เลี้ยงต่างดาวตอนที่ 8 จากความเดิมตอนที่แล้วแสงสุรีกลายเป็นนางเงือกหน้าตาน่าเกลียด ส่งรบออกเดินทางตามหาและตัวเขาเองก็โดนพายุพัดจนสลบไป เธอช่วยเขาเอาไว้ และใช้พลังจิตในการช่วยให้เขาฟื้นตื่นขึ้น เมื่อทรงรบฟื้นขึ้นมาเห็นแสงสุรีก็ตกใจมาก เอ้ยตัวอะไรอ่ะผีทะเลช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ชายหนุ่มวิ่งหนีไม่คิดชีวิต หญิงสาวจึงได้แต่นั่งร้องไห้ไม่กล้าบอกเขาว่านางเงือกคนนี้ก็คือตัวเธอเอง ไม่ไกลกันนั้นมีนางเงือกตนหนึ่งกำลังแหวกว่ายอยู่พอได้ยินเสียงร้องไห้ก็รีบว่ายเข้ามาหาและถามไถ่ ใครน่ะมาร้องไห้อยู่แถวนี้ว้ายตัวอะไรเนี่ย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยฉันกินว่านผิดกลายเป็นเงือกผสมกับตัวอะไรก็ไม่รู้น่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกิน อ๋อที่แท้ก็กินว่านสาหร่ายเข้าไปนั่นเอง ฉันชื่อแอเรียลมีมนุษย์มากินว่านสาหร่ายนางเงือกของเราไปหลายคนแล้วทำให้ว่านของเรางอกขึ้นมาไม่ทันพ่อของข้าก็เลยเอาว่านพวกนั้นมาเปลี่ยน ถ้างั้นก็แสดงว่ามีทางช่วยฉันนะสิคะช่วยฉันหน่อยนะฉันไม่อยากอยู่ในร่างแบบนี้ โอ๊ยไม่ต้องคิดมากหรอกไม่เห็นจะเป็นอะไรว่านนี้มีฤทธิ์แค่24ชั่วโมงครบแล้วก็กลับคืนร่างเหมือนเดิมได้ ค่อยยังชั่วหน่อย นึกว่าจะต้องอยู่ร่างแบบนี้ไปตลอดชีวิตแล้ว แสงสุรีโล่งอกและไม่นานร่างกายของเธอก็กลับมาเป็นปกติ หางนางเงือกค่อยๆหายไป แต่พละกำลังของเธออ่อนแอทำให้หญิงสาวหมดสติไป แสงสุรีเธออยู่ที่ไหนอ่ะแสงสุรี เฮ้ย นั่นเป็นแสงสุรีนี่ ทรงรบตกใจ รีบอุ้มพาตัวหญิงสาวกลับมาที่พัก เขาดูแลเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้จนกระทั่งหญิงสาวฟื้นขึ้นมา เธอหายไปไหนมาถึงได้ไปสลบอยู่ตรงนั้นได้ฮะเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ฉันหลงทางหมดแรงด้วยความหิวก็เลยสลบไปค่ะ เธอนี่จริงๆเลยดุนิดดุหน่อยทำไมจะต้องหนีไปด้วยเกิดเป็นอันตรายขึ้นมาจะว่ายังไง คุณสนใจด้วยหรือคะ สนสิทำไมจะไม่สนเพราะว่าฉัน เพราะว่าอะไรคะ ก็เพราะว่าฉันเป็นผู้ปกครองเธอไง พักซะ ดีขึ้นแล้วจะได้ออกไปกินไส้กรอกข้างนอก เมจิทำไว้ให้บ่นใหญ่เลยว่าไม่มีเธอแล้วกินไม่อร่อย ก็ได้ค่ะ หญิงสาวหน้างอ อย่างน้อยก่อนกลับดาวเนกาทีฟก็อยากได้ยินเขาบอกรักเธอสักครั้ง แล้วทั้งสามคนก็ช่วยกันทำอาหาร กินอาหารที่ทำด้วยตัวเองอย่างมีความสุข ใครเห็นต่างก็คิดว่าทั้งสามเป็นพ่อแม่ลูกกัน เอ๊ะ นั่นทรงรบนี่ ใช่เขาไม่ผิดแน่ ไม่น่าเชื่อว่าไม่ได้เจอกันมา5 ปี เขาจะยังหล่อเหมือนเดิม ไม่สิ หล่อกว่าเดิม ดูดีขึ้นกว่าเดิมมากด้วย เอ๊ะ เด็กนั่นใคร อย่าบอกนะ ว่าคือเมจิลูกสาวเรา แล้วนางนั่นล่ะ ต้องเป็นเมียใหม่ของเขาแน่ๆเลย มองอะไรวะนางพริก จ้องมองตาไม่กระพริบ ฮะ เห็นคนหล่อเป็นไม่ได้เลยนะแกเนี่ย ลูกกับผัวเก่าฉันน่ะ โอ้โห หล่อเป็นบ้าเลย แล้วแกทิ้งเขามาทำไมเนี่ยฮะ หรือว่าแกไม่อยากได้ ถ้าไม่อยากได้ หล่อๆแบบนี้ แกไม่เอาฉันเอานะ เอาบ้าอะไร เมียใหม่มันยืนหัวโด่อยู่นั่น ยังคิดจะเอาอีกเหรอ ฮะ นางโต๊ะกระจิบ อุ๊ย สวยด้วยนะแก สวยกว่าแกอีก ยังอ่อๆอยู่เลย เนื้อขบเพาะ หนึบหนับหนึบหนับ ไม่หนังเหนียวเหมือนแกนะ ปากเหรอ นางนกกระจิบ ตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้ ฉันสวยกว่าย่ะ แกเอาตาที่ไหนมองเนี่ยฮะ นางเพื่อนไม่รักดี เออ สวยก็สวย แล้วแต่แกเลย ว่าแต่แกจะทำยังไงเหรอ จะไปแสดงตัวว่าแกเป็นแม่ของลูกแกไหม โอ๊ย ทรงรบเขาเกลียดฉันจะตาย ที่ฉันทิ้งเขาไปมีผัวใหม่ ตั้งแต่นางเมจิเพิ่งออกจากท้องไม่นาน เออ ถ้าไม่ไปก็กลับไปทำมาหากินต่อปะ ไม่ ฉันไม่กลับ ฉันไม่อยากขายตัวไปตลอดชีวิตหรอกนะ ฉันจะกลับไปหาเขา กลับยังไงล่ะ แกบอกว่าเขาเกลียดแกมาก แล้วเขาก็มีเมียใหม่ไปแล้วด้วย เขาไม่มองแกหรอก เดี๋ยวก็รู้ว่ากลับได้หรือกลับไม่ได้ ว้าย อยู่ๆ พริกป่นก็กรี๊ดขึ้นแล้วเป็นลมล้มพับไป ทรงรบเห็นคนเป็นลมจึงเข้ามาช่วย พอเห็นว่าเป็นพริกป่นก็ตกใจมาก พริก ทรงรบ คุณจริงๆด้วย ฉันไม่คิดเลยว่าเราจะได้เจอกันอีก ขอตัวนะ พวกเราจะไปนั่งเรือเล่นกัน คุณไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ขอตัว ทรงรบ ฉันขอเจอหน้าลูกได้ไหม ฉันคิดถึงลูก ฉันไม่ได้เจอลูกมาตั้ง5 ปีแล้วนะ คิดถึงทำไม เธอเป็นคนทิ้งเมจิไปเอง จำไม่ได้เหรอ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ก็ตอนนั้นเราสองคนจนมาก แทบจะไม่มีอะไรกินเลย ฉันก็เลยหนีไปหางานทำ ไม่อย่างนั้นเราก็อดตายกันหมด ช่างเถอะ ยังไงเราสองคนก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว แต่ฉันเป็นแม่ของเมจินะ จะบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกันได้ยังไง อย่ามาเรียกร้อง เธอไม่ได้เลี้ยงเขามา สงสารฉันเถอะนะทรงรบ ฉันไม่มีที่ไป ฉันป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย อยากอยู่กับลูกก่อนตาย แล้วครอบครัวใหม่เธอล่ะ ฉันไม่มี สาบานได้เลยว่าฉันไม่เคยมีใคร ฉันคิดถึงคุณกับลูกตลอด แต่ไปหาที่บ้านก็ไม่เจอ เพราะว่าคุณย้ายบ้าน ขอฉันอยู่กับลูกสัก 2-3 วันก็ได้ ฉันไม่บอกเขาหรอกว่าเป็นแม่ พริกป่นบีบน้ำตาเรียกร้องความเห็นใจ ทรงรบเห็นแล้วก็อดสงสารไม่ได้ ก็ได้ แต่แค่3 วันนะ หลังจากพวกเรากลับกรุงเทพไป เธอไม่ต้องตามไปล่ะ ได้จ้ะ ได้จ้ะทรงรบ ทรงรบพยักหน้าอย่างใจอ่อนเมื่อเห็นน้ำตาของอดีตภรรยา นกกระจิบที่แอบดูอยู่ถึงกับหัวเราะ โอ้ยมีใครจะตอแหลขั้นเทพได้เท่าหนึ่งพลิกเนี่ย สุดยอดเลย อุ๊ยตาย ผัวเก่านางพริกป่น หล่อสะเปล่า ซื่อบื้อ หลอกง่าย ที่สุด จบไปแล้วนะคะสำหรับแม่เลี้ยงต่างดาวตอนที่ 8 ค่ะ ชอบกันไหมคะ ชอบขอเสียงคนชอบละครเรื่องนี้ค่ะ อยากจะให้แม่เลี้ยงต่างดาวเล่นต่อไปยังไงต่อคอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเสนอไอเดียเสนอความคิดดีๆมาแล้วมันเข้ากับเนื้อเรื่อง เดี๋ยวพี่ตั๊กแต่งต่อให้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ